พอล สโคลส์เชื่อว่าหากไอแวน โทนี่กองหน้าทีมชาติอังกฤษย้ายไปเล่นกับอาร์เซน่อลจะช่วยให้ทีมของมิเกล อาร์เตต้าไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้เช่นกัน หัวหอกวัย ยี่สิบแปด ปีตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมอย่างต่อเนื่องแต่ด้วยค่าตัวที่ถูกตั้งเอาไว้สูงมากทำให้ทีมที่สนใจอย่างปืนใหญ่รวมถึงเชลซีล้มแผนคว้าตัวไป ซึ่งทางสโคลมองว่าเป็นความผิดพลาดที่อาร์เซน่อลไม่พยายามคว้ามาร่วมทีม มันยากที่จะบอกว่าพวกเขายังทำประตูได้ไม่มากพอแต่ผมคิดว่าการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้าจะช่วยได้ การคว้ากองหน้าเบอร์เก้าที่รับประกันการทำประตู ยี่สิบห้า ประตู ชัดเจนว่ามันจะช่วยได้แน่สโคกล่าว มีนักเตะแบบนี้ในตลาดหรือเปล่า มีการพูดถึงไอแวน โทนี่บ่อยมาก ผมคิดว่าเขาจะยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูในทีมอาร์เซน่อล ผมคิดว่าเขาจะทำได้ ยี่สิบห้า ประตูกับหลายทีม แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ